สวัสดีครับ สวัสดีพบกับผมใน PNR 1996 Racing อีกแล้วนะครับ วันนี้มาพบกับ Ford Escort ปี 1975 รุ่น Mark 1 นะครับ จริงๆ รุ่นนี้มีมาตั้งแต่ปี 73 74 แล้วด้วยซ้ำ แต่คันนี้เป็นรถปี 1975 ซึ่งรายละเอียดคือว่ากระจกด้านข้าง กระจกด้านหลัง แล้วก็กระจกด้านหน้าเนี่ย การออกแบบของเขาเนี่ยดูก็แบบเป็นแนวรถขนาดเล็กกระทัดรัด บวกกับราคาที่ไม่ได้สูงมากนะในสมัยนั้น แต่เดี๋ยวนี้ก็ยังสูงอยู่เพราะว่านักสะสมตามหาเก็บกันให้ควักเลย นี่รุ่นกันชนแบ่งมันจะมีรุ่นกันชนแบ่งกับกันชนเต็ม เดี๋ยวไอ้นี่ไม่เกี่ยว โทษที ทุกทีเลยจะเผลอหยิบลังเครื่องมือมาทุกทีแล้วไหม ใช่ ด้านท้ายก็จะเป็นแบบนี้ครับผมมีไฟท้ายไฟเลี้ยว แล้วก็มีกันป้ายทะเบียนด้วยนะครับผมแล้วมีท่อไอเสียอันเล็กๆเอง เป็นรถล้อเล็กครับ ขนาดประมาณสัก 13-14 นิ้วนะครับผม ก็ไม่ได้ใหญ่มากกำลังดี กระจกมองข้างก็จะเป็นแบบในสไตล์ยุคนั้นเลย จริงๆของเดิมเนี่ยโดยปกติแล้วรุ่นนี้จะมีด้ามจับประตู แต่อันนี้เป็นแบบแนว custom นิดนึงคือแบบยังไงรีโมทครับผม ไม่ต้องเปิดประตูแบบสมัยก่อนแล้วต้องใช้รีโมทติดแล้วเปิดเลยแป๊บนึงนะไป test กันติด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 ไป test กัน สักครู่นะเอ๊ะกลับรถทันไหมเนี่ย ทันอยู่แหละเดี๋ยวนะจะโชว์เหินขึ้นสะพานซะหน่อยตอนขึ้นเนี่ยจะต้องเสียวๆนิดนึงก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Ford Escort ปี 1975 รุ่น Mark 1 คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ